สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บันคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ บ่ได้ไปตัดมะขามจ้าพี่น้องฝนตกขาดรายได้อีกมื้อหนึ่งจ้า แม่บันก็เลยได้มาขายของมื้อเนี้ยจ้า เปิดร้านขายของ แม่บันจะให้ชมบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศฝนตกค่ะ ไปทางใดบ่ได้มื้อนี้จ้า มืดครึ้มเลยค่ะ บ้านผู้ใดฝนตกคอมเมนต์มาบอกแม่บันแหน่เด้อค่ะ คนพี่น้อง ไปทางใดบ่ได้ดอกจ้า ป่ามะขามก็ขึ้นบ่ได้ ขาดรายได้มื้อหนึ่งจ้าบ่รู้ว่าฝนสิตกเซาตกมื้อใดเนาะค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ มื้อนี้แม่บันก็เอาบรรยากาศ ความสดชื่นมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ มื้อใดก็ไปตัดแต่มะขามพี่น้อง ของก็บ่ได้เอาลงจักเที่ยเดี๋ยวมื้อนี้แม่บันสิเอาขนมมาใส่ชั้นนะจ้า เดี๋ยวแม่บันสิเอาขนมไปใส่ชั้นเนาะค่ะ ตื่นขึ้นก็ไปพี่น้องตัดมะขามมื้อใดก็ได้บ่ได้อยู่บ้านเบิ่งของจักเที่ย จ้า ตอนนี้เราก็เอาขนมใส่ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้า มีแต่ไปเก็บบักขาม บ่ได้ขายของจักเที่ยพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ของก็สิบ่หลายปานใดเนาะค่ะ ขายไปนำแหน่ ยามมื้อเช้ามื้อแลงจ้า กลางวันเราก็ปิดร้านจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้แม่บันก็ฝากกดติดตามให้แม่บันแหน่เด้อจ้า คิดฮอดคิดถึงคือเก่า แม่บันเข้าไปหาผู้ใดกะ ไปบ่ฮอดบ่ถึงก็อย่าว่ากันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้แม่บันลาไปก่อนค่ะ คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ